สายเปลแม่ แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาด
สนับสนุนโดยเภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่นผู้หญิง 24 ชั่วโมง บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอม ขอบใจนะเอม ถ้าไม่ได้เอมนะกิจก็คง
เป็นไง เห็นฝีมือยัง
ก็ ใช้ได้
ขอบคุณมากครับคุณวินที่ช่วยเหลือพวกเรา ไม่งั้นชุมชนของพวกเราโดนไอ้เสียหน้าเลือดนะยึดไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ ป่านนี้คงไม่มีที่ทำกินแล้วค่ะ
นี่ครับสิ่งของเล็กน้อยจากพวกเราครับ
ผมรับไม่ได้หรอกครับ ที่ผมช่วยทุกคนเพราะผมอยากจะช่วยจริงๆ อย่าให้ผมเสียน้ำใจเลยนะครับ
โอ้โห ในโลกนี้จะมีทนายสักกี่คนครับ ที่ช่วยเหลือคนจนและไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลย
ผมไม่ใช่คนดีขนาดนั้นหรอกครับ แค่ผมไม่ชอบเห็นคนที่ถูกรังแก
กฤษ เดี๋ยวเอ็มเอาเอกสารไปส่งต่อที่ส่วนกลางก่อนนะ
เราไปเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไร เอ็มไปคนเดียวสะดวกกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนสิเอม พอดีว่าบ้านเรา มีงานจัดเลี้ยงวันเกิดพี่ชาย เราอยากจะชวนเอมไปด้วย ครั้งนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะ พอดีว่าแม่เราเนี่ยอยากจะขอบคุณเอมที่ช่วยเราไว้ตอนบุกจับกุมครั้งก่อนนะ
ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ แล้วเราก็เป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องขอบคุณก็ได้
เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เอมไม่เคยไปบ้านเราเลย นะเอมไปนะเอมนะ คุณแม่กับคุณย่าเนี่ยต้องชอบเอมแน่ๆเลย นะ
นี่เฮ้ยเอามา ของฉันแบ่งกันบ้างดิ ไอเด็กขี้แง ไอเด็กไม่มีแม่ ไอเด็กไม่มีแม่ ว้าย
ทำอะไรอ่ะ ลูกที่มีพ่อแม่แล้วรังแกคนอื่น ต้องเรียกพ่อแม่มาสั่งสอนแล้วล่ะ ขนมของใคร
ของผมครับ ขอบคุณครับ
พี่ก็ไม่มีแม่ แม่ก็ทิ้งพี่ไปเหมือนกัน แต่พี่ไม่เคยอ่อนแอ ยิ่งเราไม่มีแม่ เราต้องยิ่งเข้มแข็งรู้ไหม
ครับ โตขึ้นผมจะเป็นทนายแบบพี่วินครับ
งั้นก็ต้องตั้งใจเรียนนะ จำไว้นะ คนเราไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวที่พร้อมหน้า แต่เราก็มีความสุขได้ กินสิ
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันอยู่นู่น
เราไม่มีอะไรกันทำไมต้องมาเอาชีวิตกันด้วย
ช่วยไม่ได้ อยู่ดีไม่ว่าดีเขาถึงสั่งมาเก็บ อะไรวะ
บ้า วันนี้งานมงคลแล้วแกมาทำจานตกแตกแบบนี้ได้ยังไงฮะ ออกไปจากบ้านฉันหนีเลยออกไป
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ยกมือขึ้น นั่งลง มอบตัวซะ
คุณ ระวัง
ถ้าแม่จะต้องตายแม่ก็ขอทำเพื่อลูกสักครั้ง
โอ๊ย ขอโทษค่ะ
คุณ
หนูเก่งทางนี้ลูก
เด็กไปบอกกับแม่ว่ามีแขกมาพบเป็นใครอ่ะ
ฉันเอง
แม่อยู่ไหน เมื่อไหร่แม่จะกลับมาหาวิน วินคิดถึงแม่นะครับ
นางพลับพลึงเอาของขวัญวันเกิดมาให้ตะวินนี่นา
ให้กำเนิดเจ้ามา ด้วยรักที่แสนยิ่งใหญ่ ก็เกิดสายใยผูกพัน และเวรกรรม อันใด ต้องให้เราพรากจากกัน แยกทางเราห่างอย่างนี้ ถึงเจ้าจะเกลียดชัง ความรักแม่สักเท่าไร ผลักใสแม่ไปกี่ที แม่ไม่เคยโกรธเลยแค่ห่วงใยและหวังดีเพราะแม่รักเจ้านี้เต็มหัวใจ สายเปลแม่ แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่อาจอุ้มชูลูกไว้แนบกาย ไล่แค่เพียงเอื้อมคว้าแต่ดึงมาไม่ได้ ฝากรักแทนหัวใจที่แม่ มี แม้กระทั่งชีวิต แม่นี้ก็ให้เจ้าได้ ปกปักพร้อมตายแทนลูกนี้ ขอเพียงลูกปลอดภัยสุขสบายและอยู่ดี หัวใจแม่คนนี้คงตายตาหลับ สายเปลที่แม่มีคือความรักเรา